สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้เพชรพารวยค่ะมาอยู่ต้นมะขามยักษ์เนาะคะเนาะมาอยู่เอ่อบ้านหนองเฟิร์นเนาะค่ะพอดีมาบังเอิญมาพ้ออาจารย์อุเด้อค่ะมาพ้ออาจารย์อุอ่าเพชรพารวยก็เลยสิมาเอาตัวเลขกับอาจารย์อุเนาะค่ะอาจารย์อุอ่าที่เคยอยู่หลักกิโลแต่ก่อนเนาะค่ะเนาะอ่า สองปีสามปีที่แล้วเนาะค่ะให้เลขเข้าตลอดเนาะค่ะเนาะอาจารย์อุหลักกิโลเด้อค่ะเพชรพารวยมาพ้อเพชรพารวยก็เลยสิมาสอบถามตัวเลขของเพิ่นเนาะค่ะอ่าเลขคำนวณกับเลขความฝันเด้อค่ะเฮามาตามกันเลยเด้อค่ะว่าเพิ่นสิได้ตัวใดเนาะค่ะเนาะ อ่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยในเด้อค่ะ ไปเลยค่ะเข้าไปตามกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ทุกช่องครับที่เข้ามาในวันนี้สวัสดีครับ นานๆได้เปิดตัวทีหนึ่งเนาะ
ก็
เออ
ครับผม
ตั้งแต่
ตั้งแต่หลักกิโล
หลักกิโลแล้วก็หายไปเลยใช่
ครับผม
แล้วก็หายไปเลยแล้วก็มาเอ่ออาจารย์แซมแล้วก็ออกจากทางนู้นมันมาอยู่นี่ครับโอเคเนาะ
ไหมคะ
อาจารย์พูดดังๆเพื่อ เอฟ ซี ไม่ได้ยิน <laughs>
ครับผมอืม
สรุป
เจ๊ตังคนภูไทยนะคะ
สรุปแล้วตอนนี้อยู่ตรงไหน
อยู่ จำอยู่ไปไปมามาครับต้นมะขามยักษ์
อ่ามะขามยักษ์
ครับผม
อืม
ตรงนี้ก็
เป็น เป็นอีกท่านหนึ่งที่มองที่ให้โชคให้ลาภนี่เราจักบึดอยู่ในสีคอนี่
รู้ รู้จักหมดเลย
ครับผม
เออ
ครับ
กบเขาง่ายแล้วก็ยังหูได้ <laughs> เออ
เมื่อก่อนก็ให้อยู่หลักกิโลล่ะเป็นสิบสิบงวดก็ไม่เคยพลาดเออ
อืม
ครับผม
แต่ตอนหลังก็หนีมานี่เออ
ครับ
เป็นสูตรคำนวณของอาจารย์อุโดยตรงเลยใช่ไหมคะ
ครับสูตรคำนวณครับครับอันนี้ก็คำนวณเหมือนกันครับ
อาจารย์อุนะคะ
ส่วน ส่วนมากของอาจารย์อุเนี่ยจะเป็นเลขคำนวณ
เลขคำนวณครับ
อืม
เลขคำนวณตอนนี้มันมีอยู่หลายสูตรมันหามันเอาแน่นอนก็ไม่ได้เออ
ครับ
ครับผม
อันนี้ลองทำมางวดที่แล้วก็เข้าเข้าตกกันครับอืม
อืม ครับ
อืม
อ๋อแสดงว่าทำทุกงวดอยู่
ทำทุกงวดทำไว้ซื้อของทำเองซื้อเอง
อ๋อนักเลงพ่อตัวนี้เฮ็ดเองซื้อเอง
ครับ นักเลงพอครับ งวดหนึ่งลอตเตอรี่ก็ห้าหกสิบใบแล้วเออ้
โอ
แล้วก็ทีนี้ก็สำหรับตัวเลขก็ซื้องวดละ แปดถึงเก้าพัน
โอ้
ตอนละงวดครับ
ครับผม
ทุกงวด
อืม
หาเองซื้อเองครับ
อยู่บริเวณต้นขามใหญ่งวดที่แล้วเขาให้สี่สามอยู่
สี่สามไม่ได้ตัดครับหมดไปหมื่นสองลอตเตอรี่อีกห้าสิบใบ
โอ้เอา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 ตรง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 เลย
สี่สามห้า ตรงๆเลยครับ
โอ้
นั่นแหละแต่งวดเออ
ตับเดี่ยวคักเนาะ
ครับ
นั่นแหละตับแตกซ้ำ
ตับแตก
แตก
ครับ
อืม
แต่งวดนี้ก็อาจจะมีแล้วแหละเออ
ครับ
ทำเลขสูตรมาครับ อืม มันมีท้ายห้าครับ
มีท้ายห้า
อืม
ท้ายห้า
ท้ายห้าครับ
เลขเลขสูตรของอาจารย์อุส่วนมากจะ ขึ้นบนหรือลงล่างมากกว่าครับ
ส่วนมากจะออกล่างครับ
อืมถ้าออกล่างก็สิเข้าทางคนที่ซื้อลอตเตอรี่อยู่เด้
ครับส่วนมากจะเข้างั้นแหละเออเออ
อ่ามันได้เงินไหนถ้าออกบนนี่ซื้อลอตเตอรี่บ่ได้เงินไหม
ครับเออก็ทดลองดูเนาะยังไงก็
อืม ครับ
นี่อ่ะอาจะเอาตัวเลขเลยนอนหรือไง
ครับ
เออ
มันก็ส่วนเว้ามันบ่มีไผส่วนเว้าเนาะเออ
ชวนเราชวนไปเรื่อยๆเนาะเออชวนไปเรื่อยๆ
<laughs> จริงๆไอ้พวกเรานี่คลิป
ขอขอขอถามอาจารย์อู้หน่อยนะคะ ว่าอาจารย์อู้มีความฝันอะไรไหมคะ
ระหว่างรออาจารย์ทองดีนะครับ
ก็ฝันดีอยู่ครับตรงนี้เออ ตรงนี้ก็ฝันดี
เคยปล่อย เลขความฝันไหม
เลขความฝันก็ไม่ค่อยอยากเชื่อเท่าไหร่ ฝันว่าหวยออกแต่ไม่ออกครับ
อ๋อ
อืม
เป็นตัวเลขของ
ฝันตัวเจ้าของมาสั่นเถอะ
ตัวเจ้าของแ
อื
อาจารย์อุนะคะ
ต่ดูแล้วสู้เลขสูตร
ม
ท่านผู้ชม
ไม่ได้
สู้เลขสูตรบ่ได้
เลยสู้เลขคำนวณ
อืม
เพราะว่าลางคนก็บอกว่ามักเลขฝัน
ไม่ได้ ฝัน
ที่มักเลขฝันนี่คือเลขหน่อยโต
ครับอืม
เออแต่ว่าเลขสูตรอย่างต่ำๆนี่หก
อืม
แม่นบ่
ครับ อืม
อืมถ้าถ้าน้อยก็นั่นก็คืออาจารย์ตัดเอาเองละเป็นเลขมักของเอ่อเจ้าของสูตร
ครับ ครับผม
อืม
ส่วนมาก
ไปหลายหม่องนี่ตอนนี้มักตัวใดเป็นพิเศษบ่
ช่วงนี้มักหนึ่งสี่เป็นพิเศษกับสี่สี่ครับ
อืม
หนึ่งสี่กับสี่สี่
ชอบหนึ่งสี่
ครับหนึ่งสี่กับสี่สี่ครับ
กับสี่สี่
เป็นเลขสูตรเจ้าของนำ
อืม เลขสูตรด้วยเลขไอ้มีที่มาที่ไปครับ
หนึ่งสี่กับสี่สี่
อืม
ครับ
อ่าสิบสี่กุมภามันอ่ะบ่ออกมื้อนั้น
สิบสี่กุมภา บ่ออกมันเอาวันย้อนหลัง
มันมันก็ยังอยู่ในในช่วงของสิบสี่กุมภาอยู่
ครับ อืม
อืมมันอาจสิมาก็ได้เนาะ
ครับ
นะครับเอานะครับบ่มีไผถามแล้วก็อยากเบิ่งแล้วล่ะอ่า
แต่เลขฝันแต่
ย้อน
อ่า
เลขฝันออกมาแล้วเลขฝันเก้าหนึ่งแปดครับ
อื
แต่ไม่ได้นะ
ม
ฝัน
เก้าหนึ่งแปดฝันเก้าหนึ่งแปด
อ๋อฝันได้เก้าหนึ่งแปด
ฝันเลย
ฝันเป็นยังไงคะ
ครับผม
อืม
อาจารย์ฝันแบบไหนคะ
ฝันว่า ฝันว่าเขามาบอกตัวเลขเก้าหนึ่งแปดแต่ไม่ได้หลับทั้งคืนเลยตั้งแต่หกทุ่มยามสว่างเลย
อื
ผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะ
ครับผม
ม
อาจารย์
ผู้ชายครับ
ค่ะมาลักษณะแบบไหนคะ
อืม อืมก็ไม่รู้ว่ามันไปบ้านบ้านหลังนั้นที่ไปเช่าอยู่ก็เป็นบ้านที่ว่าใครไปอยู่ไม่ได้เกินสามเดือนก็ออกแล้ว เพราะว่าแต่ก่อนเป็นสระใหญ่แล้วก็ต้นไม้ใหญ่อยู่ตรงนั้นแต่ผมอยู่ได้
อื ม
อืม
สองปีแล้ว เออ
จังงวดสิฮอดนี่อาจารย์มีฝันมีหยังบ่ ประกอบกับเลขสูตร
ก็ฝันนี่แหละได้เก้าหนึ่งแปด
อ๋อนี่นี่งวดที่สิฮอดนี่แม่นบ่
จะถึงนี่แหละงวดวันที่หนึ่งมีนานี่แหละเก้าหนึ่งแปดครับ
เก้าหนึ่งแปด
อาจารย์แสดงว่าที่ไปอยู่ตรงนี้ที่เฮี้ยนหรือเปล่าคะอาจารย์
ที่เฮียนครับ ที่ใครอยู่ไม่นะ
มีที่เล่าไปมายังไงหรือเปล่าถึงฝันแล้วได้สามตัวนี่ มีคนเคยถูกไหมคะอาจารย์
ก็เคยถูกอยู่ครับ เมื่อก่อนจะเมื่อก่อนที่เขาจะสร้างสร้างที่ให้พัก
ค่ะ
เขาเป็นมันเป็นสระใหญ่และเป็นศาลใหญ่อยู่ตรงนั้นครับอยู่หน้าบ้านพอดีเขาก็ถมที่แล้วก็สร้างบ้านให้พัก
ค่ะ
อืม
ใครอยู่ไม่ได้เกินสามเดือน
อ่ะเออเมื่อกี้ผมก็คิดว่าได้เป็นความฝันตั้งแต่หึง
จ้ะ
ครับ
อ่ามีมีคนมาบอกหรือว่าจังไดยอด
มีคนมาบอกเก้าหนึ่งแปด
มาบอก
มีคนมาบอก
ตัวเลขซื่อๆนี่นะ
ตัวเลขเฉยๆเออ
เก้าหนึ่งแปดนะคะ
ครับ
เก้าหนึ่งแปด
ให้มาสามตัวเลยเนาะค่ะอาจารย์
สามตัวเลยครับยังได้ไปหาดูลอตเตอรี่เลยดิเนื้อ
อืม
เก้า
ไป
อาจารย์
หนึ่งแปด
ลอตเตอรี่
อาจารย์ดูลอตเตอรี่หรือยังคะได้ดึงไว้หรือยัง
ยังซื้อไปแล้วครับ อืม
ซื้อตัวไหนเนาะอาจารย์ซื้อไว้
เก้าหนึ่งแปดโอ้ผมซื้อห้าหกสิบใบแล้วช่วงนี้
อืม
เออ
อ๋อ
เก้าหนึ่งแปดเนี่ยนะ
เก้าหนึ่งแปดซื้อไว้ใบเดียวปัญหาไม่มีสี
อ๋อนึก
อ
ขอครับ
ว่าห้าหกสิบใบืแล้ว
ม
ครับ
ถ้ามีนี่เหมาหมดเลยค่ะอาจารย์
มาหมดเลยครับ
อ๋อ ถ้ามีเหมาหมดนะคะท่านผู้ชม
อืมเก้าหนึ่งแปดเลขสาม
เก้าหนึ่งแปด
อันนี้จะเป็น
ตัว
เลขสามตัว
เลขความฝัน
อืม
เลข
ในงวดนี้เนาะ
ความฝัน
เอ่อและเลขที่มีที่มาที่ไปก็หนึ่งสี่กับสี่สี่ครับ
หนึ่งสี่กับสี่สี่
หนึ่ง
หนึ่งสี่กับสี่สี่
แล้วเลขเลขสูตรก็สามห้าสี่ห้าหกห้าสามหาง
เลขสูตร
เลข
อืม
สาม
ได้มา
สูตรครับ
ห้า
แล้ว
สามห้าสี่ห้าหกห้า
สามห้าสี่ห้าหก
อืม
หกห้า
ห้า
ครับ
มีสามคู่ใช่ไหมคะอาจารย์
สามคู่ครับผม
สถิติค่ะอาจารย์
สถิติเพิ่ง อันนี้เพิ่งได้ทำมางวดที่แล้วก็เข้าครับ
อืม
อันนี้งวดที่สองครับ
งวดที่แล้วเข้าตัวไหนอะคะ
ครับผม เอ๊ะเข้าอะไรนอนหรือสี่สาม
อืม
อ๋อเข้าสี่
บ่
สี่สาม
เข้า
สาม
สี่เจ็ด
ของ
เข้าล่าง
สี่หนึ่ง
ของเลขของอาจารย์นี่สิเข้าตลอดเด้อค่ะปล่อยหลายปีแล้วเด้อค่ะแต่บ่ค่อยได้ออก
ไปหลายปีแล้วเพิ่งไม่ได้ออกไม่ได้ออกนานแล้ว
อ๋อเลขอาจารย์นี่
ตั้งแต่หลัก
ค่ะ
เข้าหลายปีแล้ว
กิโล อ่า
ค่ะ
หลวงตาตันดาเซนั่นแหละอ่า
ค่ะ
อาจารย์ตาเซ
ครับ
ก็ห่างหายไปเป็นปีแล้วเนาะ
เป็นปีสองปีสองปีครับ
เคยสถิติติดกี่งวดติดอะคะอาจารย์
ตอนนั้นก็สิบกว่างวดแล้วครับตอนนั้น
โอ้
อืม
ให้
สิบกว่างวด
ครับสิบกว่างวด
อืมสิบกว่างวดนะ
บ่ธรรมดา
แต่ก่อนดังดังมากตอนนั้น
คะท่านผู้ชม
อืม
อืมใครใครไม่รู้จักอาจารย์อุหลักกิโล
เออ ครับ
อืม
อาจารย์อุนะคะหลักกิโลนะคะเคยสถิติเข้าสิบกว่างวดเนาะ
อืม ครับ ครับ
แล้วงวดนี้ฝันได้ตัวเลข
เอ้เก้าหนึ่งแปด
เก้าหนึ่งแปดสามตัวตรง
เก้าหนึ่งแปด
สามตัวตรงครับ
เลยเนาะ
ครับ
นะคะแล้วก็เลขชอบ
เลขความฝันเก้าหนึ่งแปด
เลขชอบคือเลขที่มาที่มีที่มาที่ไปก็หนึ่งสี่กับสี่สี่ครับ
หนึ่ง หนึ่งสี่กับสี่สี่
ค่ะ
สำหรับเลขสูตรก็สามห้าสี่ห้าหกห้าครับ
อ่า
อืม
เลขสูตรสาม
เอาเปิดให้เบิ่งแน่
โทรนะคะ
ห้าสี่ห้าแล้วก็
น่ะถือไว้น่ะ
มันอันนั้นมันเขียนคนละอย่างยังไม่ได้เขียนก็เลขสามตัวนี่
หกห้า อ๋ออาเขียน
เดี๋ยวปากกาให้
อืม
ให้
อาจารย์อูหน่อย
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างนี้แหละเออเลขสาม
อ่ะ
อืม
ตัวไม่ต้องไป
ครับ
เออเนาะอย่างนี้ก็ได้
สามห้าสี่
ครับ
อืมอืมอืม
ห้าหกห้าอันนี้ก็ได้ค่ะอาจารย์
มีสามห้าสี่ห้าหกห้าหนึ่ง
หนึ่งสี่
เดี๋ยวรอก่อนนะคะให้
สี่ สี่
สี่
หัน
สี่
สี่
ครับ
ดูทีละกล้องนะคะท่านผู้ชม
นะครับ
สามห้าสี่ห้าหกห้าหนึ่งสี่แล้วก็สี่สี่นะครับผมของอาจารย์อุนะครับ
ใจเย็นๆเนาะ ก็เป็นตัวเลขของ
ครับ
ผมแนวทางวันที่หนึ่งมีนาคม
อาจารย์อุนะคะท่านผู้ชม
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะนะครับ
อืม
ครับ
อ่ะหันหันหัน
ถือว่าเป็นครั้งแรก
ชัดเจนนะครับผม
หัน
นะคะที่
เอฟซีนะ
ถ้าสามตัวก็
วันนี้เราได้มา
ครับชัดเจนไหมเนาะ
เก้า
หัน
ถ่ายทำ
หนึ่งแปด
หัน
ตัวเลขของ
ถ้ามองไม่
หัน
อาจารย์นะคะ
เห็นก็ฟังเสียงนะครับผมสามห้าสี่ห้าหกห้าหนึ่งสี่แล้วก็สี่สี่นะครับผม
อ่ะหมุนค่ะหมุน
แคปไว้เลยนะครับผมแคปแชร์ไว้เลยครับแชร์เลย
ครับหมุน
หมุนช้าๆเนาะ
นะครับผมท่านผู้ชม
หมุนค่ะ
ทีละกล้องนะคะ
นี่นะครับคุณผู้ชมก็คือสามห้าสี่ห้า
สามห้า สี่ห้า หกห้าหนึ่งสี่สี่สี่เด้อค่ะเลข
หกห้าหนึ่งสี่สี่สี่นะครับ
ก็ยังเหลือไอ้เลขสามตัวที่ยังไม่มีในกระดาษ
อาจารย์อุเด้อค่ะ
เก้าหนึ่งแปด
ห้า
เก้าหนึ่งแปด
เก้าหนึ่งแปด
เก้าหนึ่งแปดนะครับผม
อืม
อ๋อ
ต้อง
เหลือเพิ่ม
ครับผม
นะคะเนาะ
ฝันครับฝัน
เขียน
ครับ
เขียนไม่
เขียนใส่ให้
ครับ
น่ามีปากกาไหมพี่
เพื่อนแนมจะได้เอะมนทการยืมปากกาข้างๆหน่อย
ลองดูครับ ลืมเขียนเมื่อกี้ดิลืมเขียนเดี๋ยวจะเดินออกไปหาลอตเตอรี่ด้วย
นี่วะ อันนี้เนี่ยของเจ๊ไป เขียนใส่อาจารย์แล้วก็จะได้แคปไปเลย
อืม ครับผม
อาจารย์อุหลักกิโลเด้อค่ะ
ครับ
สามตัวเนาะ
เก้า
อ่าไอ้เลขนี้เจ้าของว่าเห็นหมองใดเอาให้หมดเลย
เก้าหนึ่งแปด
เอาให้หมด
อ่า
ค่ะ
เลยครับ
แคปหน้าจอนะคะท่าน
อ่าเก้าหนึ่งแปด
นี่ค่ะ
ผู้ชม
เพิ่มเติม
เก้า
นะครับ
นะครับผม
หนึ่งแปดเด้อค่ะ
เก้าหนึ่งแปดนะครับผมเพิ่มเติมนะครับ
อาจารย์ขออีกหน่อย
เก้าหนึ่งแปด
เก้าหนึ่งแปดเลขสาม
เก้าหนึ่งแปด
เดี๋ยวนะคะขอแคปก่อนนะคะแคปนะคะหนึ่งสองสาม
ตัวเด้อค่ะเลขความฝันเด้อค่ะ เลขสองตัวนี่เป็นเลขคำนวณเด้อค่ะ
ครับ
เลขคำนวณ
แคปหน้าจอไว้นะคะท่านผู้ชม
เดี๋ยวที่มีที่มาที่ไปกันหนึ่งสี่กับสี่สี่ครับ
ครับผมเก้าหนึ่งแปดนะครับผม
เก้าหนึ่งแปดนะคะ
ครับ
ฝันได้สามตัวนี่แหละท่านผู้ชมนะคะก็เป็นตัวเลข
ชัดเจนเนาะเอฟซีนะครับผม
ชัดเจนเนาะ
ที่น่าสนใจนะคะท่านผู้ชมเนาะ
เก้าหนึ่งแปดสามห้าสี่ห้าหกห้าหนึ่งสี่สี่สี่
เก้าหนึ่งแปด ครับผมครับ
นะครับ มักตัวใดก็เลือกตัวนั้นเด้อเอาตามที่เจ้าของมักหั่นแหละ
ครับผมครับแชร์กันออกไปเลยนะครับผม
อืม
เอฟซีทุกท่านนะครับ
ครับผม
อาจารย์คะอาจารย์ชอบตัวไหนมากที่สุดคะอาจารย์วงให้หน่อย
เลขชอบ
อืมวงกลม
ส่งไปเลยเนาะ
ค่ะ
ครับผม
หนึ่งสี่
ตัวที่อาจารย์ชอบที่สุดนะคะจะเป็นตัวไหนนะคะ
สี่กับตัวนี้แหละ
อืม
สอง
อ๋อ
ค่ะ
ตัวครับ
ค่ะอาจารย์ขอแคปด้วยค่ะ
วงกลมวงกลม
ครับ
อาจารย์ชอบ
อ่าท่านผู้ชมยกขึ้นนิดนึงค่ะอาจารย์อ่าโอเคนะคะท่านผู้ชมนะคะ
ชอบ สี่สี่
แคปหน้าจอนะคะเป็นตัวเลขของอาจารย์อุนะคะชอบที่สุดก็จะเป็นหนึ่ง
โอ้หนึ่งสี่
หนึ่งสี่
สี่แล้วก็เก้าหนึ่งแปดเนาะ
อืม
ครับ
ที่วงกลมไว้เด้อค่ะ
ซาซาที่วงกลมไว้
ที่วงกลมไว้
ครับผม
เป็นเลขชอบเด้อค่ะ
เลขชอบนะครับหนึ่งสี่แล้วก็เก้าหนึ่งแปดนะ
มือเองนั่นโดนในกล้องเรา
ก็หันมา
ครับผม
ไม่ใช่
เอฟซีทุกท่าน
เลขวันนี้ไม่มีสูงไม่สูงครับไม่สูงออกมันจะออกต่ำๆครับ
นะครับผม อืม ครับผม
ครับผม อ๋อได้กันครบเนาะนะครับ อาจารย์อุ
ครับผม
มีอะไรท้ายสุดฝาก เอฟ ซี บ้างครับ
ครับขอให้ เอฟ ซี เพื่อเป็นแนวทาง เออพิจารณาก่อนซื้อครับ
ครับผม
อืม
พิจารณาก่อนซื้อ
อืมพิจารณาก่อนซื้อครับ
ค่
เป็น
เออ
ะ
แนวทาง
ขอให้
เป็นแนวทางเนาะ
นะคะเป็นแนวทางนะคะ
แชร์ค่ะ
นะครับอาจสีมาหรืออาจสีบ่มาก็เป็นได้เนาะ
ขอให้ เอฟ ซีทุกท่านร่ำรวย ครับขอให้
ค่ะ
เอฟ ซี ทุกท่านร่ำรวยเป็นเศรษฐีครับถูกหวยรวยๆ
ค่
ครับผมครั
ทุกคนครับ
ะ
บ
อย่าเจ็บอย่าจนอย่ากู้รายวันครับสวัสดีครับ
ครับผม
<laughs> ค่ะ
ขอบคุณอาจารย์อุครับผมสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมเป็นแนวทางเนาะนะครับผม
นี่เนาะค่ะเลขอาจารย์อุอ่าเพิ่นก็ให้แล้วเด้อค่ะเลขอาจารย์อุหลักกิโลแต่ก่อนเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะเพิ่นอยู่หลักกิโลเด้อค่ะ แต่ก่อน นี่เด้อค่ะเลขเพิ่นค่ะ อ่าแคปไว้เด้อค่ะแคปไว้เอาไปเป็นแนวทางเด้อค่ะ เป็นแนวทาง นี่เนาะค่ะเนาะเพจพารวยมาพ้อเพิ่นโดยบังเอิญเด้อค่ะงวดนี้ค่ะ ก็เลยมาอ่าเฮ็ดคลิปไว้ให้ เอฟ ซี เนาะค่ะแล้วก็ท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ได้เอาไปซื้อเอาไปจับจองลอตเตอรี่เนาะค่ะเนาะเลขอาจารย์อุ อ่าสองปีที่แล้วเข้าซุงวดเด้อค่ะสองปีที่แล้วที่อยู่หลักกิโลเด้อค่ะเข้าซุงวดเนาะค่ะเนาะ บัดนี้มาพ้อเพิ่นโดยบังเอิญเด้อค่ะ ก็เลยมาทำคลิปนะคะ ขอตัวเลขกับเพิ่นให้ เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ผู้ใดอ่ายังติดตามอาจารย์อุอยากเห็นอาจารย์อุอีกอะ สิตามให้ ต่อต่อไปอีกเนาะค่ะเนาะ
ครับมามาที่ต้นมะขามได้เลย
ค่ะสิมาตามให้อยู่ต้นมะขามอยู่นี่แล้วเด้อค่ะ
ครับ
ต่อต่อ ไปอีกเด้อค่ะ
ครับครับ
คันอยาก ได้เลขอาจารย์อุก็ติดตามเพจพารวยในเด้อค่ะ
ครับฝากเป็นพันรัวเด้อ
ค่ะฝากเออฝากเพจพารวยในเด้อค่ะอืม
กดไลค์กดแชร์ เออ
ค่ะคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เนาะค่ะเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยในเด้อค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดี